เคียร์แนน ดิวส์บิวรี่-ฮอลล์กับสัญญาฉบับใหม่ สโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ครับประกาศเซ็นสัญญาระยะยาวฉบับใหม่กับเคียร์แนน ดิวส์บิวรี่-ฮอลล์มิดฟิลด์ดาวรุ่งของทีมออกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เด็กปั้นจากเลสเตอร์ซิตี้อะคาเดมี่ครับทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง โดยเล่นไปถึง สี่สิบสี่ นัดรวมทุกรายการ เขามีส่วนร่วมกับทีมชุดคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพคอมมูนิตี้ชิลด์และช่วยทีมผ่านเข้าไปถึงรอบรองชนะเลิศของศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาครับ มิดฟิลด์วัย ยี่สิบสาม ปีครับกลายเป็นนักเตะคนสำคัญในแดนกลางของเลสเตอร์ซิตี้เขาคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของสโมสรจากการโหวตของเพื่อนร่วมทีมและคว้ารางวัลนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมประจำฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เคียร์แนนกล่าวและการต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปว่าผมภูมิใจและมีความสุขมากมันเป็นวันที่ยอดเยี่ยมของผมและครอบครัวผมทำงานอย่างหนักจนได้สัญญาฉบับนี้และรู้สึกดีมากที่ผมทำมันสำเร็จตอนนี้ผมก็แค่ตั้งตารอสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า ผมรู้สึกรักและผูกพันกับสโมสรแห่งนี้ผมอยู่มาตั้งแต่อายุแปดขวบซึ่งผมแทบไม่ต้องคิดเลยเมื่อได้พูดถึงการต่อสัญญาฉบับนี้ผมมีความทะเยอทะยานที่สูงมากและมันก็เป็นสิ่งที่สโมสรต้องการเช่นกัน เคียร์แนนเข้ามาเป็นเด็กฝึกหัดของเลสเตอร์ซิตี้อะคาเดมี่ตั้งแต่ปี สองพันหก ซึ่งเวลานั้นเขามีอายุเพียงแค่ แปด ปีเท่านั้นครับและสามารถพัฒนาฝีเท้าจนได้เลื่อนขึ้นมาเป็นทีมเยาวชน ยู สิบแปด ทีมชุด ยู ยี่สิบสาม ก่อนจะไต่เต้าขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่โดยได้ประเดิมสนามนัดแรกในเกมพบกับเบรนท์ฟอร์ดในศึก เอฟ เอ คัพเมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบ หลังจากทำผลงานอย่างโดดเด่นให้กับทีม ยู สิบแปด เคียร์แนนก็ได้รับเลือกให้เข้าร่วมทีม ยู ยี่สิบสาม อย่างรวดเร็วและกลายมาเป็นกำลังสำคัญในการแข่งขันพรีเมียร์ลีกสองและยังสวมปลอกแขนกัปตันทีมจิ้งจอกสยามชุดเล็กลุยศึกฮ่องกงซ็อกเกอร์เซเว่นที่ประเทศฮ่องกงอีกด้วย เคียร์แนนย้ายไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ด้วยสัญญายืมตัวกับแบล็กพูลในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ทำไป สี่ ประตูจากการลงเล่น สิบ นัดรวมทุกรายการก่อนจะย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับลูตันทาวน์ในศึกแชมเปี้ยนชิพจะทำให้เขากลายเป็นแข้งดาวรุ่งที่น่าจับตามองที่สุดคนหนึ่งในลีกแชมเปี้ยนชิพ มิดฟิลด์พลังเทอร์โบลงเล่นให้กับลูตันทาวน์รวม สี่สิบ นัดทุกรายการทำไป สาม ประตูและได้รับรางวัลเอียนเพสเมมโมรีโทฟี่ซึ่งมอบให้กับนักเตะที่ได้รับเลือกให้เป็นแมนออฟเดอะแมตช์มากที่สุดพร้อมคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของเดอะแฮตเตอร์ที่โหวตจากแฟนบอลและเพื่อนร่วมทีมไปครอง เขาย้ายกลับมาลงเล่นให้กับเลสเตอร์ซิตี้โดยเป็นตัวสำรองในเกมที่เลสเตอร์ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์คว้าแชมป์ เอฟ เอ คอมมูนิตี้ชิลด์เมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก่อนจะลงประเดิมสนามเกมแรกในพรีเมียร์ลีกในนัดที่พบกับนอริชซิตี้ปลายเดือนเดียวกัน เขาลงเล่นเต็มเวลาในศึกพรีเมียร์ลีกนัดแรกในเกมพบกับแอสตันวิลล่าเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด และอีกสี่วันถัดมาครับเคียร์แนน ดิวส์บิวรี่-ฮอลล์ก็สามารถทำประตูแรกในการแข่งขันฟุตบอลยุโรปได้สำเร็จโดยเป็นการยิงใส่นาโปลีในการแข่งขันฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบแบ่งกลุ่ม ในช่วงคริสต์มาสครับเคียร์แนน ดิวส์บิวรี่-ฮอลล์ยังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยเฉพาะเกมพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลก่อนที่จะยิงประตูที่สองในศึกฟุตบอลยุโรปในเกมยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบเพลย์ออฟกับแรนเดอร์ เอฟ ซี ในเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง และประเดิมยิงประตูแรกในพรีเมียร์ลีกในเกมคว้าชัยเหนือคริสตัลพาเลซสองประตูต่อหนึ่งที่สนาม King Power Stadium ก็ขอแสดงความยินดีกับเคียร์แนน ดิวส์บิวรี่-ฮอลล์นะครับลูกหม้อของทีมเลสเตอร์ซิตี้ของเราที่สามารถเอาชนะใจบอร์ดบริหารจนต่อสัญญาออกไปอีกจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ